เป็นความจริงของทุกชีวิตสรรพสัตว์ ที่เกิดมาเท่าใดก็ช่างเถอะ ตายเท่านั้นแหละ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นที่สิบ่ดับเลย บ่มีจักอย่าง คนเกิด คนตาย สัตว์เกิด สัตว์ตาย ต้นไม้เกิด ต้นไม้ตาย นะ โลกเกิด โลกตาย ศาสนาเกิด ศาสนาตาย นี่ต่างหาก นี่คือความจริงของคำว่าธรรมะ แต่ธรรมะมีอยู่ตลอดกาลทุกเมื่อ ธรรมจึงเป็นสิ่งบ่ตาย พวกเฮาทั้งหลายควรหันเข้ามา คือว่าก่อนที่สิตายนี่เฮาให้รู้อริยสัจสี่ อริยะแปลว่าผู้ไม่เบียดเบียน สัจก็คือความจริง ความจริงที่เกิดมาแล้วต้องทุกข์ สาเหตุแห่งทุกข์ หนทางในการดับทุกข์และทุกข์ดับไป เรียกว่าอริยสัจสี่ ผู้ใดอยากถึงความเป็นจริง เข้าใจความจริงตัวนี้ได้ อย่าสนใจผู้อื่น ให้หันเข้ามาเบิ่งกายกับใจเจ้าของเอง กายนี้เป็นก้อนทุกข์ กายนี้ประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่มั่ง อันนี้อาจจะเว้าเกิน พวกเฮาอาจจะบ่เข้าใจ ธาตุนั้นธาตุนี้ว่าไป นี่เป็นแค่หลักการ ให้เบิ่งโลดก้อนทุกข์แบบใด กายนี้เป็นดุจดังภาชนะ รองรับความเจ็บปวดทุกชนิด เป็นที่รองรับโรคภัยไข้เจ็บทุกชนิด นะ ก้อนทุกข์ เห็นบ่ล่ะ นี่แหละ <coughs> สาเหตุที่มันทุกข์บัดนี้ก็คือ ความอยาก ความอยากของเจ้าของเองนั่นแหละ จึงบอกว่าถ้าอยากเข้าถึงธรรมจริงๆ เข้าถึงตนเองจริงๆ ก็ให้ใส่ใจตนเอง เบิ่งพิจารณากายเจ้าของโดยละเอียดรอบคอบแล้ว พิจารณาเข้าไปในความรู้สึกคือใจ ใจนี่คือความรู้สึก เฮาสรุปลงเลย เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือความรู้สึกที่ยังมีความพอใจอยู่ คือถ้ายังพอใจอยู่แสดงว่ายึดมั่นถือมั่น นั่นแหละ กายบ่ได้เบิ่งยากดอก เฮาก็เห็นอยู่แล้ว แม่นนอกๆ เฮาเห็นคนนั้นเกิด คนนี้ตาย คนที่เกิดทีหลังเฮาก็ตายก่อนเฮาก็มี หมามันก็เกิดมา เฮาก็เห็นหมาตาย กบเขียดเป็ดไก่ เฮาก็เห็น นี่เบิ่งนอกๆ เบิ่งเข้ามาทางใน ของเจ้าของเอง คือกายเจ้าของเอง แต่กี้กูก็เป็นเด็กน้อย เดี๋ยวนี้กูก็เฒ่า กูก็แก่ ก่อนที่สิเฒ่าสิแก่อิหยังหลายอย่างน่ะ ล้วนแล้วแต่ผ่านความเจ็บปวดป่วยไข้ไม่สบาย เป็นธรรมดา แต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องตายนี่ล่ะ ก็สิมาถืออิหยังกับมันนั่น มันก็เห็นนั่นตั๊ว หาอยู่หากินไปแค่ซ้ำตายเด่นหนึ่ง นั่นแหละให้รู้อริยสัจสี่รู้ความจริงอันประเสริฐอันนี้ ถ้าคนเข้าถึงธรรมจริงๆนั่นน่ะมันสิบ่เบียดเบียนไผดอก ผู้เข้าถึงความจริงสี่ประการ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เมื่อเข้าถึงแล้วจะไม่เบียดเบียนใคร จักว่าล่ะเลยเอิ้นว่าอริยะอริยะแปลว่าผู้ไม่เบียดเบียนทำร้าย ให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน ปราศจากความเป็นศัตรู อริยะอริแปลว่าศัตรูยะแปลว่าตัด ตัดศัตรูออกแล้วตัดศัตรูศัตรูผู้ไผ ศัตรูอันยิ่งใหญ่คือใจของเราเอง ในความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ในความพอใจตัวเดียวนั่นแหละ ความยินดีพอใจตัวเดียวนั่นแหละ จึงว่า ก่อนที่ตายคือพระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าไว้ระหว่างไฟไหม้หัว กับความตายมาถึงเธอควรรู้อะไรก่อนเธอควรดับอะไรก่อน เพิ่นบอกว่าให้รู้อริยสัจสี่ก่อน หลายคนเฮาก็สิว่าไฟไหม้หัว ปัดไฟอยู่แล้วก่อนเนาะ สิเป็นจั่งซั้น ถ้าปัดไฟออกก่อนเลยบ่รู้อริยสัจเลยเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดเท่านั้นถ้ารู้อริยสัจก่อนที่สิตาย ก็บ่ต้องมาปัดไฟอีกจัก บ่ต้องมาดับไฟอีกจั่งซั้น ถือว่าพวกเฮาพยายามเพ่งพินิจอยู่ในกายของตนเองเถอะโดยอาศัยอานาปานสติ อานาแปลว่าหายใจเข้าปานะแปลว่าหายใจออกแปลว่าเลือกเครื่องยาไส้ปานะก็ดี อานานี่คือ หายใจเข้า ปานะหายใจออก อาจึงว่าอาปานะ คือว่าอานาปานะ เป็นผู้ระลึกถึงอยู่ถึงลมเข้าและลมออกนั่นเองบอกภาษาง่ายๆซะ <coughs> เมื่อผู้ใดเข้าถึง ลมเข้าลมออกได้แล้วก็เอิ้นว่าเป็นผู้มีสติรู้อยู่ในกายคือกายในกายหนึ่งคือลมหายใจของเราเอง ถ้าผู้ใด ออกจากลมหายใจปั๊บให้ฮู้เลยว่าพูดคิดถึงผู้นั้นคิดถึงผู้นี้แล้วสาเหตุแห่งทุกข์ได้เกิดขึ้นแล้วเด้อ เพราะว่าความคิดถึงผู้นั้นคิดถึงผู้นี้บุคคลสัตว์สิ่งของอดีตอนาคตปรุงแต่งไปเบิด วิธีปฏิบัติของเฮาจึงเฮาสิเอาแนวเดียวนี่แหละ เอาแนวเดียวส่วนของเล่นก็มีมั่งนิดๆหน่อยๆเฮาสิอาศัยสติปัฏฐานสี่ หรือเพ่งในฌานเจริญในฌานด้วยอานาปานสติ อาศัยอานาปานสติตัวนี้อาศัยลมตัวนี้ อยู่กับตนเองเป็นเครื่องสังเกตความคิดตัวเอง เป็นเครื่องสังเกตความรู้สึกตัวเองกายเวทนาจิต จึงเรียกว่าเป็นเครื่องสังเกต จิตใจของเจ้าของเองเวทนาเจ้าของเองคือความรู้สึกนั่นแหละ บอกจังซี่มันสิสับสน ถ้าจะเว้าหลักการมันสับสนเว้าประสบการณ์โลด ไผก็ตาม ถ้าออกจากลมหายใจ แสดงว่าคิดถึงผู้นั้นผู้นี้แล้ว ก็เป็นทุกข์แล้ว ปรุงแต่งไปแล้ว ในความพอใจแล้วบ่พอใจแล้ว แต่ว่าบัดนี้ถ้าเฮาอยู่ในลมหายใจมากๆ ทำให้บ่อย ทำให้มาก ทำให้ชิน เฮาสิเห็นตัวการใหญ่มัน คือใจ คือความคิดของเฮาเอง ทีนี้เฮาสิจับความคิดได้ มันสิคิดไปเรื่องนั้น มันสิคิดไปเรื่องนี้ คิดไปหาผู้คนผู้นั้นผู้คนผู้นี้ แล้วมันก็บ่แม่นว่ามันสิคิดไปถึงแต่คนผู้เดียวเด้บัดนี้ คิดถึงผู้นี้แล้ว แต่ก็ไปคิดถึงผู้อื่นอีก สัตว์สิ่งของหมุนเวียน ถ้าเฮาเข้าใจคำว่า รู้ความเกิดดับ นี่ เห็นความคิดเกิดดับแล้วเด้บัด เห็นความคิดเกิดดับแล้ว ในระหว่างเห็นความคิดเกิดดับ หรือสิเห็นอารมณ์ความรู้สึกที่พอใจและไม่พอใจ มันก็สิอยู่เนียนๆอยู่นำกันนั่นแหละ ตัวนี้สิเป็นตัวเกิดเด้อบาดนี้ เมื่อความคิด จิตมีที่ตั้ง คือไปคิดไปถึงบุคคลที่รักเนี่ย มันสิปรุงไป เกิดความพอใจมั่งไม่พอใจมั่ง นั่นละภพเกิด เกิดแบบนั้น แต่ว่าถ้ามันคิดไป อารมณ์บ่เกิดในเรื่องของพอใจมั่งไม่พอใจมั่ง ภพเกิดบ่ได้ นั่นละดับทุกข์ เลยเอิ้นว่ารู้เท่าทันความคิดเจ้าของเอง ถึงมันเคยชิน ชินในการห่วงผู้นั้น ฮักผู้นี้ ซังผู้นั้น เกลียดผู้นี้นั่นเอง วิธีมันก็คืออยู่แค่กับลมนั่นแหละซะก่อน ให้มันมีไปกว่านั้นเอง ลึกเข้าไป เฮาก็เลยมีวิธีว่า อานาปานสติมีสองระบบ ระบบปกติ ปีติมันเกิดหลาย รู้หายใจเข้า คือปล่อยไปธรรมชาติ เป็นแค่เป็นผู้มีสังเกต รู้ลมเข้า ยาวออก ยาวออก สั้นออก หยังรู้สึกเป็นปกติ บางทีปีติก็จะเกิดขึ้น สั่นมั่ง ส่ายมั่ง ขนหัวลุกมั่ง นึบๆ นับๆ บนหัวมั่ง เห็นแสงพริบๆ แป๊บๆ นั่นมั่ง โยกมั่ง อิ่มเอิบขึ้นมา ปลื้มปีติ คือสิไห้ สิน้ำตาไหลมั่ง ถ้าอันจิตเริ่มตั้งมั่นอยู่ในลมหายใจเข้าออกปุ๊บ อาการที่ว่าขนหัวลุกมั่ง กะเลยเอาความคิดเห็นนี่ไปหาสิ่งที่ขนหัวลุกว่าเป็นหยัง เกิดจากหยัง มีหยัง มันคือหยัง เลยออกนอกโต เข้าใจความสงบเป็นแบบใด เฮาก็เลยต้องใช้ระบบลัดเอาเทคนิค เทคนิคการจับจุดอุณาโลม หรือจับเอาอาการปีติเพียงอันเดียว จับเอาปีติอันเดียว จึงให้มันมีจิตเดียว ความ เรียกว่าทรงฌาน เจริญฌาน เพ่งเข้าไปในฌาน เพ่ง ฌานมันแปลว่าเพ่ง อย่าไปคิดไปไกลปานนั้นเด้อ เพ่งในลมหายใจเข้าออก กับความรู้สึกนี่ให้เป็นอันเดียวกัน ความรู้สึกที่ทุกคนเป็นแล้วนี่ นิ่มๆ นวลๆ อยู่กลางหน้าผาก หรือนึบๆ อยู่กลางหน้าผากนี่ กับลมมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เอิ้นว่าระบบเทคนิค ให้มันจั่งบ่หวั่นไหวฟุ้งซ่าน เพราะมันเข้าใจแล้ว ทุกคนอยู่ในลมนี่ ทุกคนอยู่ในจุดอุณาโลมตัวนี้ ความรู้สึกนิ่มๆ นวลๆ กลางหน้าผากของนี้ แม้นอาการอันอื่นจะเกิดขึ้น บ่ให้ไปใส่ใจ อย่าไปหาเหตุผลกับมัน อย่าเอาความคิดนี่ออกไปแทรกซ้อนหาว่า มันคือหยัง ร้ายและดี เนี่ย มันสิเป็นจั่งซั้น ก็เลยว่าให้จับจุดเดียวซะ จับจุดจุดเดียว จึงเป็นเอกัคคตาจิต เอกัคคตารมณ์ มีอารมณ์อันเป็นหนึ่ง หรือเพิ่นว่าจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่ เพ่งอยู่ในตัวนี้ อันที่สองเกิดผ่าน เฮาบ่สนใจ แต่เฮาก็ทำจิตหนึ่งให้เพ่งอยู่ อันที่สองเกิดขนลุกวูบวาบทั่วโต หนังหนา หนังหนาหยาหนาชา มีไฮไต ก็บ่ต้องไปคิดนึกในตัวนั้น ให้ทำความรู้สึกอยู่อันเดียว คือจุดอุณาโลมนี่กับลมหายใจเข้าออกเท่านี้ แสงผู้ อย่าไปดึงมันเข้ามา ไปหา ลึกเข้าไปเห็นพร้อม ลึกเข้าไปหา ลึกเข้าไปเห็น เห็นอารมณ์ความรู้สึกของเจ้าของเอง ถ้าในความพอใจและบ่พอใจ หรือแม้กระทั่งเห็นความคิดของเจ้าของเอง ที่มันสิคอยเนียนๆ ออกไปหาสิ่งนั้นสิ่งนี้เด้ มันสิออกไปเนียนๆ แล้วก็ออกไปคิดถึงคนนั้น คิดถึงคนนี้ คิดถึงสวรรค์ คิดถึงอิหยังหลายๆ อย่าง คิดถึงแม้กระทั่งในความสงบพุ้นเด้ มันสิออกไปแบบนี้ นั่นแหละ แต่ว่าให้ทุกคนตั้งมันอยู่ในตัวนี้ เฮาสิจับมันได้เองดอก เฮาสิจับนายช่างผู้สร้างเรือนได้เองดอก คือความคิดของเฮาเอง นั่นแหละ นายช่างผู้สร้างเรือน ความคิดเฮาเอง มันคิดไปเนี่ย กำลังสิปรุงแต่งไป ถ้ากำลังมันถึงแล้ว มันสิดึงกลับพับ กำลังมันถึงแล้ว เฮาก็สิคอยเห็นความเกิดดับของมันเองดอก หรือว่าเป็นห่วงลูกเด้ มีลูกอยู่ผู้หนึ่งเป็นห่วง อนาคตมันเป็นจั่งซั้น อนาคตมันเป็นจั่งซี้ นี่คิดไปแบบนี้ นี่คือเกิดแล้วเด้ อันนี้เกิดแล้วเด้อ ภพเกิดแล้วเด้อ อารมณ์ความรู้สึกได้เกิดขึ้นนี่ ภพได้เกิดขึ้นทันทีปุ๊บ ถ้ากำลังมันพอ กำลังมันมั่นคงดีแล้วนี่ปุ๊บ คิดไปถึงปั๊บ เฮาสิบ่ปรุงแต่งต่อเด้ เฮาสิบ่ปรุงแต่งต่อเลย แล้วมันสิมีธรรมะ คือความจริงอันหนึ่งผุดขึ้นมา บางทีก็สิมีแบบนี้ ตามธรรมะแล้วสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ถ้าเขาไม่ทำเนี่ย เราจะทำอะไรกับเขาได้ เขาย่อมเป็นไปดังที่สิ่งที่เขาอยากให้เป็น คนเฮามันสิเป็นไปตามความคิด เนี่ย เฮาบ่อาจสามารถไปถอนความคิดเห็นของเขาได้ มันสิดึงมาสอนตัวเอง นี่แหละ มันสิคอยมาอยู่กับตัวเองดอก <coughs> สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม เฮาเฮ็ดหยังกับเขาบ่ได้ นี่แหละอริยสัจอันหนึ่งก็สิบอกขึ้นมาจั่งซี้เด้ แม้นเฮาสิฮักแม้นเฮาสิห่วงเพียงใดก็ช่างเถอะแต่ว่ามันบ่อาจสามารถถอดถอน ความเห็นของคนอื่นได้ นั่นแหละถ้าเฮากลับเข้ามานะเฮาก็สิค่อยๆละความเห็นของเฮาเองคือกัน ละความเห็นของเฮานี่แหละ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นก็ดับเป็นธรรมดานี่นะความเห็นนั่นนะ มันบ่ได้เป็นไปดังที่เราคิดแต่มันจะเป็นไปดังที่มันเป็น มันเป็นของมันแบบนั้นเนี่ยเขาก็เป็นของเขาแบบนั้น แต่ว่าเฮาสิพยายามบังคับหรืออยากให้เขาเป็น แบบนั้นแบบนั้นเนี่ย มันเห็นตัวนี้แหละมันสิมาอยู่กับตัวเองคอยเนียนแน่นิ่งเข้ามาเองดอก <coughs> นี่แหละ หลายๆอย่างที่ พยายามอธิบายให้ทุกคนเข้าใจหลายแขนง บ่ได้เอายืนยันตายตัวในแขนงเดียวเด้อ บางคนมาฟังแขนงเดียว แวกเข้ามาคือมาสอดมาแทรกโลดนะ ตามธรรมดาแล้วโดยปฏิจจสมุปบาทหรือ เรียกว่า นั่นมัน125แขนง เนยยะเฮาให้เนยยะ หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ125เนยยะ โดย ปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละ อวิชชาเป็นใจให้มันเกิดสังขารแบบนี้แบบนี้เฮาก็ให้นัยยะไปอันนี้เป็นเรื่องหลักการเฮาบ่เข้าใจดอก เฮาเอาตัวเฮาเป็นโลดเวลาใดเฮาคิดเวลาใดเฮาคิดไปหาบุคคลที่รักนี่ห่วงกังวลเกิดขึ้น ถ้าบุคคลที่เกลียดก็ศูนย์เกิดขึ้น อารมณ์ทั้งสองเกิดขึ้นขึ้นชื่อว่าเกิดทั้งนั้นเห็นไหม พอใจกับไม่พอใจนี่คือเป็นภพทั้งเบิดเด้อ คือว่าให้เฮาเนี่ยอย่าพึ่ง ไปหวังมรรคผลนิพพานอิหยังกับมัน แล้วก็แม้แต่ความสงบก็บ่ต้องอยากดอกพยายามอยู่กับลมหายใจได้ให้มันได้เถอะ สงบก็บ่ต้องอยากสงบ ฮู้นั่นเห็นนี่ก็บ่อยากฮู้ดอกอยู่กับลมหายใจเถอะ และจึงว่าเอาตัวเองนี่ อยู่กับตัวเองให้มันได้นะอย่าไปสนใจผู้อื่น หลักการเฮาก็ฟังอยู่แล้วนี่ก็แสดงหลักการให้ฟัง หลักการอันนี้ออกมาจากประสบการณ์ บ่ให้ยึดเด้ แต่เวลาเฮาไปเป็นเองเฮาก็อาจจะเป็นอีกแบบนึงเข้าใจบ่ล่ะ แต่ว่ามันก็อยู่ในโครงเข่าเดียวกัน มาพอได้เปรียบได้เทียบ บางทีคนเลี้ยงแมวจังซี่ เฮาบ่เว้าเรื่องว่าคิดถึงแมวถึงหมาปานใดเฮาคิดถึงเว้าแต่เรื่องคิดถึงบุคคลที่รักกับคนที่เกลียด บางทีเฮาไปคิดถึงแมวโอ้ยมีผู้ใดเอาอาหารให้มันละบ่นั่นบ่สิพาแมวไป ตัดผมตัดขนไปจั่งซั้นจั่งซี้เกิดแล้วเด้น่ะ อย่าลืมเด้อเกิดแล้ว นี่แหละจึงบอกว่า เอาไป เรียกว่า แตกแขนงหรือว่าดัดแปลงเอาเองในประสบการณ์ของเจ้าของเองนะ บ่ได้มันความตายตัว ที่เว้านี่บ่ได้ตายตัวเด้ ที่เว้านี่ <coughs> ให้ทุกคนไปแตกแขนงไปแปลงเอาเองนำแน่นะแตกแขนงออกเอาเองตามประสบการณ์ไผมัน บ่แม่นหลักการตายโต ที่ตายตัวจริงๆนะถ้าอยากรู้ธรรมเห็นธรรมจริงๆนะเข้าถึงจริงๆนะคืออยู่กับกายกับใจของเจ้าของเอง นี่ตายตัวแน่นอน ธรรมะทั้งปวง อยู่ที่ภาคปฏิบัติเท่านั้น นอกนั้นเป็นแค่ความจำบ่อาจสามารถถึงความจริงได้ ความจริงคือประสบการณ์อารมณ์ความรู้สึกของเฮาเองพี่เจ็บปวดร้อนหนาวในตัวเฮาเองพี่เด้ความจริง เฮาเป็นสุขกับสิ่งใด เฮาสิทุกข์กับสิ่งนั้น จักว่าล่ะ แม่นบ่ล่ะทุกคน เป็นสุขหรือว่ามีความพอใจกับสิ่งใดเฮาสิเป็นทุกข์กับสิ่งนั้นนี่แหละสาเหตุมันเห็นบ่ความ อยากได้ดังใจนั่นแหละ นี่ต้องบอกว่าอยู่กับตัวเองมากๆเถอะไผสิเว้าแนวใดก็ช่างมัน ที่เรียกว่าให้มันรู้อริยสัจสี่ให้แจ้งเถอะ รู้แค่นี้ก็พ้นหน้า ว่าอย่าไปเบิ่งผู้อื่นเด้อเบิ่งเจ้าของเขาสิเว้าแนวใดก็ช่าง ถ้าเวลาใดเฮาคิดปรุงแต่ง ความรู้จำนี่มันสิแฝงไปด้วยความรู้จำมันสิแฝงไปด้วยอัตตาตัวตน แล้วก็ สิมีอันนึงบอกว่ากูเว้าถูกผู้อื่นผิดเข้าใจบ่ล่ะแต่ความรู้จริงสิบ่ถือผิดบ่ถือถูกเด้ คือว่าอันนี้ควรสิเอาไปปรับปรุงตัวเองเพื่อละที่ตัวเองเด้ ความรู้จริงสิไปแบบนั้นเด้ ส่วนความรู้จำสิแฝงไปด้วยเข้าใจว่าเจ้าของเป็นผู้มีความรู้เด้ เข้าใจบ่ล่ะแต่ว่านั้นหลงเต็มที่นั่นแหละ ว่าทุกคนถ้าอยากรู้จริงๆนะให้รู้ให้เบิ่งตัว กายเวทนาจิตของเจ้าของเองเราสิเห็นดอกธรรม คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นเป็นธรรมดาดับเป็นธรรมดาบ่มีจีรังยั่งยืนจักอันจักอย่าง นั่นแหละ ยังกินจิสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติแน่นอนอยู่แล้วมันจะเห็นอยู่ในตัวเองนั่นแหละ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นก็ต้องดับเป็นธรรมดาสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วจะไม่มีดับเนี่ย เป็นอันไม่มีสักอย่างเด้อดับตลอดโลกนี้เกิดโลกนี้ก็ดับเด้ นี่เรื่องไกลๆขนาดเรื่องโลกก็ยังดับ ภาษาหยังกับของเองชีวิตสั้นๆแม่นบ่ล่ะ แหละ ว่าอยากรู้ความจริงให้เบิ่งกายกับใจเจ้าของพ่อจะเบิ่งแนวอื่น กายคือบ่จีรังยั่งยืนอยู่แล้วมันเห็นง่ายๆดอกกับภาษาเรื่องกายซื่อๆจังนั้นก็ตายดอกนะ อันตัวที่ลึกเข้าไปคือความรู้สึกของเฮาเอง ในความยินดีพอใจนั่นแหละ ว่าภาษาบาลีว่าอาสวัคยะ อารมณ์ที่ยังข้องเกี่ยวอยู่ ข้องเกี่ยวอยู่ในสองอย่างเท่านั้นล่ะคน ที่มันเกิดมาเลยเอิ้นว่าคนวุ่นวายอยู่แต่นำของสองอย่างนี่แหละ พอใจกับไม่พอใจ แม่นบ่ล่ะแต่ว่าอุเบกขาเนี่ยมันเป็นหยังคือบ่หาหึ นั่น บอกว่ามันวุ่นวายอยู่สองอย่างพอใจกับบ่พอใจบัดนี้ย่นเข้ามา ตัด ความว่าบ่พอใจออก เพราะว่าอารมณ์ความยินดีพอใจตัวเดียวนั่นแหละ เฮาจึงเศร้าแสวงหาจึงมีความกระทบกระทั่งนั้นๆเกิดความบ่พอใจมั่งเห็นบ่ล่ะ และราคะ ความยินดีพอใจในรูปในรสในกลิ่นในเสียงในสัมผัสอารมณ์ความรู้สึกนี่แหละ อารมณ์ความรู้สึกของเฮาเอง อารมณ์ความรู้สึกของเฮาเองจะเกิดขึ้นได้เพราะคิดเพราะนึก ถ้าไม่คิดไม่นึกให้เป็นไปตามความรู้สึกที่พอใจภพเกิดไม่ได้ เข้าใจบ่ล่ะ ว่าจึงบอกว่าทุกคนตั้งหลัก เอาหลักตะขอหลักเดียวนั่นแหละหลักลมหายใจกับอันจุดอุณาโลมพอ เฮ็ดอยู่ส่ำนี้มันสิไปไสวะ บ่เกิดก็แล้วกันเฮ็ดอยู่ส่ำนี้ อยู่กับลมหายใจกับอุณาโลมนี่แค่ปฐมฌานมันก็บรรลุได้แล้ว เอาเบื้องต้นให้มันได้ก่อนเถอะนา อันพวกหลักการคือดอกถ้าไม่ได้อัปปนาไม่ถึงหน้าหนึ่ง เอาอัปปนาเลยได้อยู่บ่ ทุกคนคนที่ปฏิบัติจริงๆเอาหม่องยอดมันเลยได้อยู่ก็บ่ได้ นั่นแหละจึงบอกว่า อย่าไปฟังให้มันมากหลายปฏิบัติให้มากเถอะ ปฏิบัติให้มากนี่อานาปานสติเอาสติปัฏฐานสี่อันเดียวเอาลมหายใจเฮานี่แหละรู้อยู่กับลมเข้าลมออก ความจริงของเฮาเองสิปรากฏในเฮาเองดอก นี่แหละจึงบอกว่า คนที่เข้าถึงธรรมจริงๆแล้ว ทะลุออกไปได้แล้วนั่นนะ เขาบ่เบิ่งผู้อื่นเด้บ่ได้เกิดจากความจำเด้ เกิดจากความจริงที่เฮาเบิ่งลมเฮาเองนี่เด้ เข้าใจบ่ล่ะ ความจำนั่นน่ะ เขาเอามาเฮ็ดเป็นหลักสูตรสอนเรียนปท.9 ปท.หยังแม่นบ่ล่ะ เบิ่งความจริงตัวของละได้หรือยังนี่ พวกเฮาบ่ต้องไปปท.หยังดอกรู้อนิจจังอนัตตารู้ทุกข์รู้ทุกขังอนิจจังอนัตตารู้อริยสัจสี่รู้ลมหายใจของเจ้าของเข้าออกอยู่นี่นะ รู้อยู่กับลมซื่อๆนี่นะมันสิไปไสวะ ธรรมะก็ฟังอยู่ตลอดนี่เนี่ย ที่แสดงนี่แสดงนี่ให้นัยยะเด้นี่ ให้นัยยะให้ความเห็นต่างๆแต่ละข้อแต่ละข้อแต่ละข้อแต่ละมื้อเว้าบ่คือกัน เพราะว่าหยังให้หลายร้อยนัยยะ ให้ทุกคน มันก็บ่แม่นว่ามันสิไปถือ แต่อันแนวเดียวแม่นบ่ล่ะ ผู้หนึ่งก็คิดถึงหมาผู้หนึ่งคิดถึงแมวแน่ ผู้หนึ่งก็คิดถึง งัวควายคิดถึงลูกคิดถึงหลานคิดถึงทรัพย์สมบัติ ไปจั่งซั้น นั่นแหละจังว่าแต่ละคนแต่ละคนถ้าอยากรู้ธรรมเห็นธรรมได้ธรรมจริงๆคือได้ รู้กายของเจ้าของเองกับรู้ความรู้สึกของเจ้าของเองเอิ้นว่ากายกับใจรูปกับนาม เนี่ย รู้อยู่ส่ำนี้แหละบ่ต้องไปรู้อิหยังมากมายดอก ประสบการณ์ของเจ้าของเอง สิถอดสิถอนเจ้าของเอง จึงบอกว่าความจำบ่อาจสามารถที่สิวางอิหยังได้ดอก ความจำส่วนมากมีแต่อัตตาตัวตน ผู้อื่นผิดพูด ถ้าคนอื่นพูดผิดจากสิ่งที่จำมา พูดผิดจากสิ่งที่ตัวเองจำมา เป็นอันว่าสิมีอารมณ์เด้ สิพยายามหาเหตุผลมาอธิบาย ให้คนอื่นเข้าใจว่าตัวเองถูก เนี่ย สิเป็นจั่งซี้เด้ สิเป็นแบบนี้พวกนี้ เมื่อมีการถกเถียงเกิดขึ้นปั๊บ นะ มันบ่เป็นไปตามที่เจ้าของจำมา จากครู จากอาจารย์ จากได้ยิน จากได้ฟัง เห็นบ่ สูนขึ้นเลย นี่ต่างหากคือความบ่ละ สังเกตอารมณ์เจ้าของโลดเด้อ ละหรือบ่ละบัดนี้ เอา ย่นเข้ามาให้รู้ง่ายๆ จิตที่ถูกโลกธรรมกระทบแล้วไม่หวั่นไหว นั่นแหละ นิพพานล่ะ นิพพานะสัจฉิกิริยาเลย รู้แจ้งภัยพระนิพพานเลยล่ะนั่น เขาเว้ามาบ่ตรงตามที่เจ้าของเป็น เจ้าของเห็น เจ้าของรู้ เสย บ่คิดบ่นึก นี่มักไม่หวั่นไหว เขาด่ามา เขาย้องมา เห็นนั่นได้มาหรือเสียไป ลาภยศสรรเสริญหยังกะซ่าง มันสิบ่นำเข้ามาคิดเด้ มันบ่หวั่นไหวแล้วนะ นั่นแหละ พุทธัสสะโลกธัมเมหิ จิตตัง ยัสสะ นะ กัมปติ อโสกัง วิริยัง เขมัง ไม่มีความเศร้าโศกเด้นั่นน่ะ เอตัมมังคลมุตตมัง นิพพานะสัจฉิกิริยานิ เอตัมมังคลมุตตมัง คือกัน เห็นบ่ นี่แหละ จิตที่ถูกโลกธรรมกระทบแล้วไม่หวั่นไหว ไม่หวั่นไหวนี่แปลว่าบ่มีอารมณ์เด้ อยากว่า ความคิดก็มีเป็นธรรมดา การถก การคุยกันเพื่อให้เกิดความสันติก็มีเป็นธรรมดา แต่ว่าความลึกของมันจริงๆนี่ อารมณ์บ่หวั่นไหวเด้ คือมันบ่มีอารมณ์แล้วนะ นั่นแหละ มันอธิบายยากคือหยังแนวจั่งซี้ ถ้าผู้ใดเป็นซะก่อนเถาะ นั่นแหละ เป็นจั่งซั้น จึงบอกว่าพยายามเฝ้าสังเกตกายกับใจเจ้าของโลด อยู่กับลมหายใจ เฮาเอาหลักเดียวนั่นแหละ อาศัยลมหายใจคืออานาปานสติ เพ่งอยู่ในลมหายใจ ด้วยสติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตของเจ้าของเอง จึงว่าอยู่กับกายกับใจเถอะ เฮาสิเห็นดอกอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นแบบใด เฮาสิรู้ดอกอริยสัจสี่เป็นแบบใด เนี่ย เมื่อความคิดต่างๆถูกกำจัดเข้า กำจัดเข้า เห็นทัน เห็นดูเข้า ดูเข้า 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 ก็เบิดความคิดในความอยากได้กับอยากเป็นนั่นก็เบิดความปรารถนา เบิดความปรารถนานี่แม่นไผสิว่าจั่งใดก็ซ่างเด้ อารมณ์มันบ่เกิด คือเขามายอง โอ้ย เจ้าเป็นนั่นเป็นนี่นะ มันก็ซื่อๆอยู่ ยิ้มเออๆอาๆไปนำเขาซื่อๆเด้ ไปตามกิริยาของโลก กิริยาโลกใช้แบบใดก็ใช้แบบนั้นแหละ แต่ว่านี่เบิดกิริยา อกิริยาแล้ว บ่มีความคิดต่อไป ในความอยากได้กับอยากเป็นนั่นแหละ เอา พอ